เทคนิคการหล่อเรซินให้ใส ไม่มีฟองอากาศ โดยเฉพาะชิ้นงานใหญ่ๆ มักจะเกิดฟองอากาศได้ง่าย ใครที่เจอปัญหานี้อยู่ ดูตามคลิปนี้ได้เลยครับ ในคลิปนี้เราหล่อพระโดยใช้พิมพ์ประกบ ทาวัสลีนเป็นฟิล์มบางๆ ให้ทั่วแม่พิมพ์ เป็นการถนอมแม่พิมพ์ เมื่อหล่อเรซินแล้วจะสามารถแกะออกจากแม่พิมพ์ได้ง่าย ใช้วัสลีนทาให้ค่อนข้างหนาตรงรอยประกบ เพื่อเป็นการช่วยการติดยึดระหว่างรอยประกบ ไม่ให้มีรอยรั่วตอนหล่อเรซิน ประกบแม่พิมพ์ พยายามทำให้แนบที่สุด ประกอบตัวครอบแม่พิมพ์ แล้วรัดแม่พิมพ์ให้แน่น ใช้เรซินหล่อใสในการหล่อ ใช้โมโนประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อทำให้เรซินเหลว ฟองอากาศจะลอยขึ้นมาได้ง่าย ผสมตัวม่วงใส ใช้อัตราส่วน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราจะหล่อให้ผสมตัวทำแข็งหรือ hardener ประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่อยๆคนให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน โดยการคนเบาๆ พยายามปาดที่ขอบที่ก้นภาชนะ ทำให้เกิดฟองอากาศน้อยที่สุด เมื่อเข้ากันดีส่วนผสมจะกลับมาใส จากนั้นเป็นการหล่อ ค่อยๆเทส่วนผสมลงในแม่พิมพ์ เพื่อเป็นการลดฟองอากาศ ให้เทลงบนไม้คน เพื่อให้ส่วนผสมค่อยๆไหลลงในแม่พิมพ์ ใช้พู่กัน พยายามล้วงเข้าไปตามซอก เพื่อให้ส่วนผสมเข้าไปได้ทั่ว โดยเฉพาะอาจจะมีส่วนที่มีอากาศอยู่ ค่อยๆเติมส่วนผสมเรซิน เราต้องพยายามทำให้เรซินไหลลงไปเก็บรายละเอียดให้ทั่วแม่พิมพ์ เทส่วนผสมจนเต็มแม่พิมพ์ และใช้พู่กันปาดส่วนผสมให้ทั่วแม่พิมพ์ใช้เวลาแข็งตัวประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง แล้วแกะชิ้นงานออกจากแม่พิมพ์ จากนั้นนำชิ้นงานซึ่งเป็นองค์พระมาขัดแต่ง ขัดผิวให้เรียบโดยใช้กระดาษทรายน้ำ ถ้าจะขัดให้ง่ายขึ้น รวดเร็วขึ้น โดยไม่มีฝุ่นก็ให้ขัดร่วมกับน้ำ ขัดกระดาษทรายจากเบอร์หยาบ ไล่ไปจนเบอร์ละเอียด ให้ผิวเรียบเนียนที่สุด เมื่อชิ้นงานเรียบดีแล้ว ก็ล้างและเช็ดทำความสะอาดให้แห้ง พ่นด้วยแลกเกอร์ชนิดใส พ่นให้ทั่วทั้งองค์พระ และใต้ฐานขององค์พระด้วย เราจะได้ชิ้นงานที่เป็นองค์พระที่มีความใสเหมือนแก้ว โดยไม่มีฟองอากาศ คนที่เคยถามมาว่าอยากจะหล่อองค์พระแบบใสๆ แต่หล่อทีไรก็มีฟองอากาศทุกที และก็ยังไม่ใสเหมือนแก้ว ก็ทำตามคลิปนี้กันได้เลยนะครับ สำหรับการสั่งซื้อสินค้า หรือมีคำถามเพิ่มเติม ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ